สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับ foraomor อีกเช่นเคยนะคะ และคลิปนี้ค่ะไม่ได้มาเล่นค่ะ ไม่ได้ชวนเพื่อนค่ะ เป็นคลิปมาขายเจ้าตัว Titan Fireworkman นะคะ หลังจากโชคดีค่ะที่สุ่มได้มาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ กล่องจุ่มนะคะ ทั้งซึ่งทำให้ตัวที่เรามีก่อนหน้านี้ที่เราไปซื้อมา ห้าหมื่น gem เนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้อะเนาะก็เลยจะมาขาย แต่ปรากฏว่าทุกคนขายเพื่อเอากำไรแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า gem ยังขายไม่ออกเลยทุกคน แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆจาก ห้าหมื่นสี่พัน ลงมา ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสองพัน ลงมา ห้าหมื่น จาก ห้าหมื่น ลงมา สี่พัน ไอ้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า gem ยังขายไม่ออกเลยทุกคน สุดท้ายก็มาตัดสินที่ สี่หมื่นเก้าพัน gem ก็ยังขายไม่ออก ยอมขาดทุนที่ หนึ่งพัน gem ยังขายไม่ออกเนี่ย แต่ขายออกอีเจ้าตัว Sparkler ตัวละหนึ่ง gem เนี่ยทุกคน ขอบอกว่าตลาดตอนนี้ขายของยากมากมากมากๆเพราะฉะนั้นใครมีตัวที่เคยซื้อมาแพงๆในตำนาน แต่เขาบอกเลยว่าตอนนี้ลบหวบ ก่อนหน้านี้ foraomor ตัดสินใจถูกมากที่ตัดสินใจขาย Corrupted กับเจ้าตัว Cloverman ทิ้งไปก่อน เพราะตอนนี้เต็มตลาดแย่มาก ราคาลดหวบทุกคน แต่ตอนนี้ปัญหาคือ Titan Fireworkman เนี่ย foraomor ต้องการจะขายเท่าทุน ยอมขาดทุน หนึ่งพัน gem ก็ยังขายไม่ออกเลยทุกคน ยังไงเป็นกำลังใจให้ foraomor ขายออกด้วยนะ วิ่งจนเหนื่อยแล้วทุกคนไม่มีใครซื้อเลยขายแต่ราคาแต่สุดๆแต่ถ้าจะลดมากกว่านี้เข้าเนื้อก็เสียดาย gem มาทุกคน หรือว่าต้องตัดใจ ยังไงทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ หวังว่า foraomor จะขายออกได้ในเร็ววันนี้สำหรับวันนี้ บุยบุย
ขอบคุณที่ติดตามชมกดไลค์ subscribe ช่อง foraomor ไว้นะคะ